นี่คือการขุดจิ่งกุ่งหรือว่าจิ้งหรีดนะครับ อยู่ในรูนะครับ เดี๋ยวดูทุ่งนานะครับดูนะครับทุ่งนาเลี้ยงควายด้วยครับเลี้ยงวัวด้วยครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ได้นะครับนี่นี่ข้าวกำลัง หวานครับอันนี้คุณแม่ผมครับ กำลังขุดจิ้งหรีดหรือว่าจิกกุ่งภาษาเหนือ จะมีหรือเปล่ารูนี้ครับ
ให้ดูได้แล้ว
ได้แล้วครับโอ้โหดูนะครับตัวอ้วนหรือเปล่า
อ้วน
โอ้ อ้วน ดูหน้าคุณคุณนะครับ โอ้
ได้แล้วหนึ่งตัว
นี่ครับ จิ้งหรีดหรือว่าจิกกุ่งครับผม ภาษาเหนือครับ โทนอ้วนแล้วครับ จะทำเป็นน้ำพริกก็ได้ครับจะเอาทอดก็ได้นะครับ นี่ฮะ ได้มาแล้วสองตัวครับผม วันนี้จะได้กี่ตัวนะครับติดตาม ตอนต่อไป
กูนี่จะเอานะ
อันนี้นะครับจะเป็นลักษณะของขุยของจิ้งหรีดหรือว่าจิกกุ่งนะครับนี่นะ นี่นี่นี่ครับเห็นหรือเปล่าครับมันจะเป็นขุยอ่อนๆอย่างนี้นะอ่าอันนี้นะครับ
มีหลุมมีหลุม
เดี๋ยวครับ มาดูสาธิตการขุดนะครับ นี่เสียมขุดไปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเราก็จะเห็นรูของมันครับ รูจะเข้าไปข้างในเรื่อยๆครับ จะมีรูออกของมันด้วยครับผมเรียกรูบอย รูไว้หลอกครับ ว่ารูนี้จะมีหรือเปล่าครับ <coughs>
โตจะใหญ่หรือเปล่าอ่ะ
ตัวใหญ่เปล่าตอนนี้ได้มาแล้วสามตัวนะครับ
หูหาย หูหายใช่แล้ว
รูหายไปแล้วครับผม ข้างเนาะ
เจ็บคุ้ม
พันเลย
ตัวเล็ก
โอ้นี่ครับ มาครับเจอตัวแล้วครับ
ตัวน้อย
นี่ตัวเล็กนิดเดียวครับแต่ก็พอทอดครับผม ต้องหักขาด้วยนะครับ ถ้าไม่หักขา มันจะวิดหรือว่ามันกระโดดหนีนะครับ เป็นอาหารของ คนภาคเหนือนะครับจิ้งหรีดนะครับหรือว่าคนภาคอะไรเขากินได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยเป็นอาหารโปรดแล้วครับของภาคเหนือทอดก็ได้ เอาไปทำน้ำพริกต้ม ก็ได้ครับ ดูต่อไปว่าจะมีเยอะไหมครับ ครับผมเจอแล้วครับรูจิ้งหรีดสวยๆครับดูครับรูมันขุดโพรงเข้าไปครับอยู่ข้างในครับแต่มันจะเอาลิ้นมาปิดหน้าครับดูผู้เชี่ยวชาญการขุดจิ้งจิ้งหรีดนะครับ จะเจอตัวหรือเปล่าคอยดูครับ <laughs>
เจอแน่ เจอแน่
ตอนนี้ได้มาแล้วประมาณห้าหกตัวนะครับตายหนึ่งตัวครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับมันจะขุดรูลึกหน่อยนะครับ ขุดรูลึกแล้วก็ดินมันนุ่มครับ ขุดง่ายเหมือนกันครับ
เด็กไป
ครับมาแล้วครับรูที่มันอยู่ลึกๆครับมาแล้วครับตัวตัวใหญ่หรือเปล่าครับดูครับ ดูครับตัวใหญ่ครับ โหตัวใหญ่มากเลยครับ ทอดสงสัยจะมันมากเลยครับช่วงนี้มัน ท้องหรือเปล่าไหม หรือว่ามันมิดมันมาต้องแต่กำลังเกิดใหม่
แน่แกลืม
อ๋อกำลังเกิดใหม่ครับผม
ล้างให้ สร้างตัว
อยู่ข้างกันนี่ก็จะมีอีกหนึ่งรูครับ
นี้ สี่
อ๋อไม่ใช่ครับผม ครับดูฝีมือของเซียนการขุด จิ้งหรีดหรือว่าจิกกุ่งนะครับนี่ครับขุดมาถึงนี่ครับประมาณสามร้อยกว่าเมตร หรือว่าสองร้อยกว่านะการได้ จิ้งหรีดหรือว่าจิกกุ่งครับ เกือบยี่สิบตัวแล้วครับ หรือว่าเกินแล้วก็ไม่รู้ครับ มันเยอะมากเลยครับ เนี่ย ตอนนี้ก็กำลังขุดอยู่อีกหนึ่งรู นี่ฮะ มีที่เยอะแยะแล้วครับ ได้อีกแล้วครับนี่ โอ้ถูกสิตัวมันครับ ถูกสิตัวมันก็จะตายแล้วก็เราก็ไปทำประกอบอาหารอยู่ดีฮะ ประกอบอาหารเลี้ยงชีพครับผม มีเยอะแยะแล้วครับ ที่ทุ่งบริเวณนาของ คุณประกอบวงใหญ่ และคุณจันวงใหญ่นี่ครับนี่ดูครับ